สบายดีทักทายสบายดีพี่นอ้องเอทซีทั้งฝั่งไทยและกับฟังลาวคลิปนี้กัอยู่กับลินคือเก่าเนาะมื่อนอีล้ลินสิพาทุกคนมาเบิ่งหมาโครเรียนมาเบิ่งว่ามารีวิวหมาโครเรียนที่ลินซื้อมาจากหมู่ทหารฝั่งไทยนะทุกคนกะอันนี้เป็นหมาโครเรียนโล่ละเก้าสิบบาทแต่ว่า บริสอเองผากซื้อนี่ผู่อันแบบที่นอกไปละกา่าผากซื้อน้ำเนาะเดี๋ยวเขามาบอกเบิงน้ำการ่ามาสี่เดีย้ายํำได้จริงๆมันมีสามหน่วยแต่ว่าลินออกหน่วยหนึ่งเหลือจะสองหน่วยนี่กันาเลยมาล้เดี๋ยวเขามาแกะหมางหน่อยก็น่าทุกคนเพราะวา่าลินสื่อตัวที่แบบมัน แงออกมานแน่ละมันจงปอกง่ายนี่ปอกแบบสบายๆเลยตัวนี้หมากน้อยว้าวหอมอร่อยเจีย น่ยเน้นเน้นยกบอลกันน้อยเลีกันน้อยนมั่อหละมาต่อบบไง

Một là Nó bùa điều bùa này bói có một... นายนึนกนกเอางเสดายของนี่ทุกคนมาก็เรียนโลละเก้าสิบบาทจากหมกาหารแต่บบผู้ว่าเพิ่นเอามาจากสวนได้แต่ว่าเขาสื่อในหมกาหารเนาะ เดี๋ยวมาซิมทันหมอนทองส่วนร้ายหมักเขาเรียนอยู่ในสวรรค์อยู่บานลินเลยก่ะเอามาแต่ไทยเมิดออือมอร่อย <c oughs> เนื่อยนะนะ่ะ trên bên là ta này ngay này nó luôn đây này. ngay này nó nhạc nhạc xăm กินอ่ารเมื่อกอ่อนหอมละมุนแบบละมุนแหงชื่นใจ สำหรับกินนี่ก่ะเจ้าหนี้นะทุกคนสุดท้ายฝาาทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ล้วกักดติดตามอินไหนเด้หอหอกันคิดหนาไว้บ่า